สุดชื่นมื่น หมากคิมควงแขนเข้าพิธีหมั้น แฟนคลับฟินเหมือนตอนจบในละคร ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วก็จะถึงฤกษ์ดีพิธีวิวาห์ของคู่รักนางเอกสาวคิมเบอร์รี่กับพระเอกหนุ่มหมากปริญที่ก่อนหน้านี้หมากก็ได้คุกเข่าขอสาวคิมแต่งงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปเมื่อช่วงเดือนเมษายนในปี 65 ที่ผ่านมา ซึ่งตั้งแต่วันนั้นทั้งคู่ก็ได้เริ่มเดินหน้าเตรียมพิธีวิวาห์ทันที โดยล่าสุดวันที่ 26 สิงหาคม คู่รักพระเอกนางเอกสุดฮอตช่อง 3 หมากปริญสุภารัตน์และคิมคิมเบอร์รี่แอนโทมัสที่คบหากันมานานกว่า 9 ปี ได้ฤกษ์งามยามดีจัดพิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่พร้อมเข้าพิธีหมั้นแบบไทยล้านนา มีพิธีสวมแหวนและผูกข้อมือแบบเมืองเหนือณบ้านเรือนหอมูลค่ากว่า 100 ล้านบาท พร้อมจัดพิธีหมั้นแบบล้านนาสุดเรียบง่ายและอบอุ่นท่ามกลางคนในครอบครัวและเพื่อนสนิทร่วมเป็นสักขีพยาน โดยหมากและคิมนั้นได้ออกมาแย้มให้ฟังว่าจะจัดงานแต่ง2ประเทศ คือที่แลโคโมประเทศอิตาลี สถานที่ในฝันของฝ่ายหญิงในวันที่ 14 กันยายนนี้อีกด้วย ทั้งนี้ว่าที่เจ้าบ่าวอย่างหมากปริญก็ได้โพสต์ไอจีรัวๆโชว์ภาพความหวานของบรรยากาศพิธีหมั้นผูกข้อมือแบบทางภาคเหนือตอนรับสะใภ้เมืองเหนือหรือที่เรียกกันว่าวันแต่งวันดาเรียกข้าวเอาขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวแบบพื้นเมืองเหนือ ขณะที่เพื่อนทั้งในวงการและนอกวงการที่ได้ทราบข่าวต่างเข้ามาแสดงความยินดีในไอจีส่วนตัวของทั้งสองคน รวมถึงแฟนคลับก็ได้เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย กับการเริ่มต้นชีวิตคู่ในครั้งนี้ จนกลายเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยทีเดียว โดยในช่วงเช้าหมากและคิมก็ได้อยู่ในชุดพิธีหมั้นสีขาวงาช้าง โดยสาวคิมนั้นได้สวมผ้าซิ่นตีนจกลายโบราณ แบบล้านนาสุดสง่างามจากแบรนด์ไทยดีไซเนอร์ชื่อดัง ได้ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่แบบไทยโบราณ โดยหนุ่มหมากได้อุ้มพระพุทธรูปเดินนำหน้าเข้าประตูรั้วบ้าน ตามด้วยคิมเบอร์รี่แบกหาบเงินหาบทองและของมงคลเข้ามา จากนั้นก็มีพิธีพราหมณ์และตามด้วยพิธีทำบุญตักบาตรการเลี้ยงเพลพระเพื่อความเป็นสิริมงคล มีพระอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดโพธิ์ทองย่านบางมดและพระเกจิดังได้ร่วมพิธีในครั้งนี้ ทั้งนี้ในช่วงทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ หมากและคิมยังได้แบกหาบเงินหาบทอง ลงจากบันไดวนที่ตกแต่งประดับตามลูกบันไดด้วยดอกไม้สีขาวสุดสวยงาม ตามมาด้วยคุณพ่อคุณแม่ และพี่สาวของหมากที่ได้ถือหมอนและของมงคลเดินตามลงบันไดมาอีกด้วย ถือเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นเข้าอยู่เรือนหอหลังนี้ นอกจากนี้หลายคนยังแอบซูมแหวนเพชรเม็ดเป้งบนนิ้วนางข้างซ้ายของคิมเบอร์รี่และแฟนคลับยังได้ให้ข้อมูลอีกว่าแหวนวงนี้เป็นวงที่ 3 ที่หมากได้มอบให้กับเจ้าสาวในการสวมใส่สำหรับวันนี้โดยเฉพาะ